สวัสดีค่ะ เอส กันตพงศ์วันนี้มาอัปเดตภาพของลูกสาว น้องวาเลนติน่าครบ 9 เดือนแล้วล่ะค่ะ ตาแป๋วน่ารักมากค่ะ โชว์ความแซ่บจัดเต็มในละครแม่เบี้ย 2021 จนสาวๆกรี๊ดกราดกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าชีวิตจริงของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์นั้นมีภรรยาแล้วคือคริสติน่า วิงเคลอร์ สาวสวยชาวเยอรมัน แถมยังมีลูกสาวตัวน้อย เด็กหญิงวาเลนติน่า เอริก้าบำรุงรัก เป็นโซ่ทองคล้องใจแล้วล่ะค่ะ และแม้ว่าในจอจะเจอเป็นพระเอกนอกใจเมีย แต่นอกจอนั้นหนุ่มเอส กันตพงศ์เป็น family man ที่รักครอบครัวมาก มักจะอัปเดตภาพคู่กับภรรยากับภาพน่ารักน่ารักของลูกสาวให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดค่ะ อย่างล่าสุดค่ะคุณพ่อเอสก็ได้ออกมาอัปเดตภาพของน้องวาเลนติน่าในวัย 9 เดือนค่ะ พร้อมภาพความสดใสของลูกสาวในแต่ละเดือนที่ผ่านมาให้แฟนๆได้ติดตามความน่ารักกันด้วยค่ะ โดยได้เผยว่าเมื่อวาน 060821 หนูอายุครบ 9 เดือนเต็มแล้วค่ะ วันนี้เลยลงรูปให้ดูกันตั้งแต่เดือนที่ 9 ถึงเดือนที่ 1 เลยนะคะ #BabyGirl ค่ะ บอกเลยว่าเห็นแล้วเป็นต้องโดนตกเพราะความน่ารักสดใสและรอยยิ้มของหนูน้อยคนนี้ที่ทำเอาพี่ๆใจละลายไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ
I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.